สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ d4d วี เอ็น Turbo เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ขับดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้คันนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ มีหลังคาแคดดี้บอยพร้อมเลยนะคะ เอาไว้ขนของได้เลยค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บุ๊กแบงค์ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ คันนี้ตัวท็อปเลยนะคะ เพราะเป็น สามจุดศูนย์ จี d4d วี เอ็น Turbo Gear Auto ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ รถสวยน่าใช้ขับดีค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จี d4d วี เอ็น Turbo Gear Auto ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ